สวัสดีครับ ที่รัก FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาส เอาเหรียญหลวงปู่เฮง หลวงปู่เฮงประภาโสนะครับ รุ่นเฮงปลดหนี้นะครับ เนื้อนวะนะครับ <coughs> มาให้นานาได้รับชมนะครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับนักกุ้ง Channel คนชอบตกปลาพาตะลุยนะครับ วันนี้เราก็ได้มี โอกาสเอาเหรียญมา ทำคลิป ให้นานาได้รับชมนะครับ เหรียญประสบการณ์เช่นเคยนะครับ อาจจะมีประสบการณ์อย่างไรก็ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ <coughs> เนี่ย เป็นเนื้อนวะครับคมชัด หลวงปู่เฮงประภาโส รุ่นเฮงปลดหนี้นะครับ จะมีรูปหลวงพ่อแล้วก็ จะมีเสือ อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็จะข้างบนก็จะเป็น รูปพระสังกัจจายนะครับนี่ครับด้านบนนะครับ ตรงหัวมุมเหรียญนะครับ ก็คมชัดนะครับ ประสบการณ์ ก็คือ เอาไปใช้ปกตินะครับ เราก็แขวนไปปกติ แต่ว่าพุทธคุณ เมตตามหาเสน่ห์คงกระพันนะครับ ก็เป็นอันว่า สุดยอดนะครับ ไป ออกไปทุ่งนานะครับพอดีก็แขวนไปด้วยไปทุ่งนา แล้ว ก็ได้ถือมีดไปด้วยแล้วก็ ไปหาปลาแบบนี้นะครับ แล้วก็เผอิญเราไปฟันฟืนนะครับ ดันฟันแล้วบังเอิญมันเหวี่ยงใส่ขาตัวเองนะครับ แต่ดันไม่เข้านะครับ เพราะผมใส่กางเกงขาก๊วยนะครับบางๆ แต่มีดก็จะเป็น มีดอิโต้นะครับ รับมาอย่างดีนะครับ อย่างคมนะครับ แต่กลายเป็นว่า ฟันไม่เข้านะครับ ผมก็เหลือเชื่อนะทีแรกผมไม่ได้ดูว่าเออแปลกทำไมไม่เข้า ก็เลยจับซ้ายจับขวาไปอ้าวที่ไหนเราแขวนพระ องค์นี้มาด้วยนะครับ ก็เป็นบุญเป็นคุณนะครับ เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็เป็นเหรียญคงกระพันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับวัด วัฒนาราม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อ 2563 นะครับ ก็ ออกจากวัดโดยตรงนะครับ เป็นเหรียญแจกนะครับ เหรียญแจก ต่อโค้ดอย่างชัดเจนหลวงปู่เฮง แล้วก็มีตอกหมายเลขด้วยนะครับ 788ครับ ก็จะมียันครูอยู่กลางๆข้างบนด้วยครับ ตรงมุมเหลี่ยมแล้วก็มีอักขระ เสือสองด้านนะครับ เกี่ยวกันเป็นยัน อย่างสวยนะครับ คมชัด เนี่ยประสบการณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เคย ผ่านมาแล้วก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ แต่ก็แฝงอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนแฝงเปลี่ยนแฝงนะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ละวัน ก็เป็นเมตตา ค้าขายดีเหมือนกันนะครับองค์นี้ผมก็แฝงไปตลอดนะครับ เมตตาดีนะครับ ลูกค้าเห็นลูกค้าก็เข้ามาพักไขว่หาเรื่อยนะครับ ก็ เด่นหลายด้านเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ เจ้าคุณเหรียญหลวงปู่เฮงนี่นะ เด่นหลายด้านนะ ย้ำนะครับ เป็นเนื้อนวะครับเนื้อนวะโลหะครับ เนื้อนวะโลหะ คมชัดนะครับ สวย นี่ครับ ถ้า <coughs> นาท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วมีโอกาสก็จะ นำเหรียญสวยๆเนื้อพระสวยๆงามๆมา ทำคลิปให้นานาได้รับชมอีกนะครับ แล้วก็เน้น เหรียญของผมก็จะเน้นด้านประสบการณ์ครับ ก็จะพูดเรื่องประสบการณ์ให้ นานาได้รับชมครับ ว่าประสบการณ์จะ ผ่านมาทางไหนบ้างนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าค้าขายดีนะครับ ลูกค้าก็ หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเหมือนกันครับ เหมือนจะไม่ได้ก็ได้อยู่เรื่อยนะเหรียญนี้นะครับ ผมก็ มีประสบการณ์เหรียญที่ว่าเคยใช้เหรียญนี้มาก็พูดให้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้านานาท่านใดชอบก็ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันเช่นเคยครับ กับนักกุ้ง Channel ชอบตกปลาพาตะลุยนะครับ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ